เนี่ย ความทรมานในการเอามิ้มออกจากป่าครับ ค่อนข้างที่ทรมาน หัวน้ำหวานแตกหมดแล้วพี่น้อง ทรมาน เขามาป่าหกแห้งครับผม โอ้ห้างหนึ่งเหรอ ห้างนี้ว่าเป็นตะผึ่งหน่อย ว่าเป็นตะผึ่งหมดแล้ว ผมว่าเป็นตะผึ่งพี่น้อง ตอนนี้ผมยังหาปองออกจากป่าบ่ได้ครับแต่ว่าก็ วิ่งก็ได้อยู่ แต่ตอนนี้ มันลุยป่าหกครับ โอ้ไม่แนวเดียว ลุยป่าหกแล้วได้วิ่งแล้วหาทางออกจากป่าบ่ได้ครับ มันต้องถือมิ้มถือหยังนำ อ๋อพี่น้องเดี๋ยวจะมาจัดทางนี้ครับผม ตอนนี้ปลายังหกเลยครับ หาหมองว่างวิ่งก่อนพี่น้อง แตกแล้วครับนี่หัวน้ำมันห้างนี้ เดี๋ยวจะมาจัดทางนี้ครับผม ตอนนี้กำลังได้ห้างห้างที่สามห้างที่สี่ครับ ตอนนี้กำลังสามโมงกว่าๆ ครับผม ฝากติดตามด้วยพี่น้องด้วย พรานคองครับ เบิ่งนำกันพี่น้อง <coughs> ได้ยินเสียงรถฟังผุนแล้วครับผม ตอนนี้ผมหาวิธีออกจากป่าครับ <laughs> ได้มีสามห้างครับเบิ่งห้างนี้พี่น้อง ใหญ่แห้งครับผม หัวน้ำมันนี่ยาวครับห้าง แตกแล้วครับผมแตกแล้ว แตกแล้ว บินใส่ผมแล้วเดี๋ยวผมจัดการ ให้ควันมันก่อน หัวน้ำมันใหญ่ๆครับผม หัวน้ำมันใหญ่ๆครับพี่น้อง โอ้โหขนาดว่าได้ซูมเลยเนาะ เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่งหัวน้ำหวานครับ โอ้พี่น้องเออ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 อื้อหือ สั่นดังผมเลยครับ ตอดสั้นหนังผมโอ้ยปวด ตอดมึงได้ตอดได้ครับผม เตตอดสั้นดัง <laughs> ปวดแห้ง ดังเป็นหม่องอ่อนครับผม ใหญ่พี่น้องเห็นหัวน้ำหวานเงาๆ ไอ้สั้นดังผมเลยครับ โอ้ยปวดตาแตกเลยพี่น้องเอ้ย น้ำตาแตกเลยพี่น้องเอ้ย พรานคล้องโดนแล้วครับแม่นึงครับนี่ ซ่านดังครับผม พี่น้องมึงหัวน้ำหวานเงาพี่น้อง หัวน้ำหวานเงาครับ ซ้ำแขนครับเงา เอาสำเนียงพี่น้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หายแห้งครับผมเดี๋ยวผมจัดการก่อน <laughs> ตอดตาผมเราปัตตานี <laughs> พานข้องกับโดนด้วยครับเด้อกันนะครับ เล่นบ่ได้ครับผมเล่นบ่ได้ช่วงนี้ให้ให้ เดี๋ยวจัดการกับพี่น้องเอาสำนีแหละครับผม ฝากไว้เด้อครับคลิปนี้ ต่อตาผมเนาะ เอาสำนีแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจัดก่อนบ่ไหวผมมีคนถ่ายกล้องให้